สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของ เดือนมกราคม 2568 นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ฝากสวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะครับในปี 2568 นี้ขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความสมหวังแล้วก็มีในเรื่องของ การเงินการงานโชคลาภที่ดีด้วยนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีตุลลัคนาตุลของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับส่วนใครที่ต้องการติดต่อดูดวงแม่นยำกว่านี้ดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้ที่ Boopaya นะครับทีนี้เรามาดูกัน ไพ่ใบแรกสำหรับชาวราศีตุลได้เป็นไพ่ Eight of Swords นะครับ กงล้อแห่งโชคลาภ เป็นคิงถือดาบ Strength แล้วก็เป็นไพ่ Ten of Wands โอเคทีนี้เรามาดูกันต่อแถวล่างว่าจะมีแนวโน้มทิศทางของ ดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันต่อ 2 เหรียญนะครับ โอ้ The Tower Four of Cup เป็นไพ่ Five of Cup นะครับพลังงานค่อนข้างดู ลบไปนิดหนึ่งเนาะ ใบสุดท้ายเป็นไพ่ The World โอเคอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่1เหรียญโอเคโชคดีปิดท้ายเนาะ1เหรียญ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับถึงแม้จะมีไพ่เสียเยอะหน่อยแต่อย่างน้อยการเงินนะครับแล้วก็ในเรื่องของโชคลาภดีนะแต่การงานค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงแต่ก็ต้องใช้โอกาสและจังหวะนิดนึงมันเพื่อที่จะได้แบบก้าวข้ามผ่านไปสู่ความรู้สึกในสิ่งที่ดีมากขึ้นตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยเดินโคจรไปอยู่ในราศีกุมนะครับแล้วไปทับกับดาวเสาร์อยู่ก็เลยทำให้ราศี ตุลลัคนาตุลอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกอึดอัดความรู้สึกที่ไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกเหมือนกับมีปัญหามีประเด็นกับบุคคลอื่นได้เนื่องจากอิทธิพลของดาวศุกร์เนี่ยคือดาวประจำตัวโคจรไปทับกับดาวเสาร์อยู่ในภพเรือนปุตตะภพเรือนปุตตะเนี่ยคือหมายถึงภาวะอารมณ์ความรู้สึกนะครับสิ่งต่างๆแล้วมันเป็นศุกร์กับเสาร์ในทางโหราศาสตร์ไทยเรียกว่าเสี้ยนศัตรูมันเป็นปัญหามันเป็นศัตรูกัน กับสิ่งอื่นๆน่ะพูดง่ายๆก็คือคุณอาจจะถูกแบบกดดันถูกเพ่งเล็งถูกมีปัญหาทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดที่ไม่พอใจไม่ชอบใจนะครับมีความรู้สึกแบบกดดันแบบนี้เห็นไหมมีความน้อยเข้ามาไพ่ตรงกันเป๊ะเลยแล้วก็ต้องใช้เวลาในการฝ่าฟันในเรื่องของปัญหานะครับอุปสรรคสิ่งต่างๆมันจะสามารถเปลี่ยนผ่านหรือ transformation ไปในทิศทางที่ดีแต่มันก็ต้องให้เวลากันสักเล็กน้อยนะครับเราก็ต้องใช้เวลากับการที่เราต้องปรับหลายๆอย่างให้เข้ากับสถานการณ์เพราะว่ามีไพ่ strength เกิดขึ้น strength แปลว่าคุณเข้มแข็งพอที่คุณจะ เปลี่ยนผ่านหลายๆอย่างไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นได้เพราะไพ่ Strength เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองสามารถที่จะเรียนรู้ปรับและเข้าใจพัฒนาในสิ่งต่างๆได้ดีเพราะว่าไพ่ Strength เนี่ยเป็นไพ่ของความเข้มแข็งความแข็งแกร่งหมายถึงตัวคุณเองสามารถรับมือกับปัญหาได้มีเชาวน์ปัญญามีความคิดมีสติพอที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น อิทธิพลของStrength เนี่ยหมายถึงตัวคุณเองจะสามารถเข้าใจ ในบริบทเปลี่ยนแปลงแล้วก็ก้าวข้ามผ่านปัญหา change หรือ transformation นะครับไปในทิศทางที่ดีจากไพ่ The World The World คือการเปลี่ยนผ่านการเปลี่ยนแปลงหรือว่าอะไรที่มันมีประเด็นมีปัญหาสิ่งต่างๆอาจจะมีโอกาสดีๆที่จะทำให้ เราสามารถ ปล่อยผ่านทุกอย่างไปแล้วก้าวเข้าผ่านทุกอย่างได้ดีขึ้นเพราะ The World หมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้นมันหมายถึงว่าเราจะสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างไปเพื่อเราจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆสิ่งดีๆเข้ามาทดแทนแต่เราก็ต้องพยายามปรับมุมมองปรับความคิดปรับ mindset อย่างที่ Strength บอกนะครับถึงจะทำให้ทุกอย่างมัน เข้มแข็งแข็งแกร่งไปในทิศทางที่ดีเกิดขึ้นอะไรที่เป็น toxic อะไรที่มันเป็นความรู้สึกแย่ๆอะไรที่มันเป็นความรู้สึกกดดันให้ชาวราศีตุลและก็ลัคนาตุลถอยห่างออกจากสิ่งต่างๆแล้วอยู่กับตัวเองสักระยะหนึ่งแล้วค่อยๆตัดสินใจหรือว่ามองทุกอย่างให้มันเป็นด้วยเหตุด้วยผลแล้วคุณอาจจะหาสาเหตุหรือหาทางออกที่แก้ไขและปรับปรุงสิ่งต่างๆได้นะครับและในช่วงเดือนมกรานี้คุณมีโอกาสที่จะมีการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหรือไปต่างจังหวัดได้นะครับเป็นไพ่ใบนี้คือ The World อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยอยากจะไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาทำอะไรที่มันเป็นความรู้สึกดีๆเพราะว่า คำพยากรณ์นี้ตั้งแต่วันที่1มกราจนถึงวันที่31มกราก็คือช่วงเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่หยุดปีใหม่อยู่มันอาจจะทำให้เราเดินทางไปต่างประเทศหรือว่าอาจจะเดินทางไกลไปต่างจังหวัดไปเที่ยวอะไรแบบนี้ก็ได้เปิดหูเปิดตาพักผ่อนหย่อนใจ relax ตัวเอง relax ตัวเองมากขึ้นเพื่อทำให้เรามีการชาร์จแบตชาร์จพลังงานไปในทิศทางที่ดีนะครับก็โอเคโดยเฉพาะชาวราศีตุลเนี่ยในช่วงกลับมาจาก การปิดปีใหม่เช่นบางคนอาจจะกลับมาวันที่5ที่6หรืออะไรเงี้ยเป็นต้นไปเนี่ยอาจจะต้องมีในเรื่องของการสะสางงานนิดนึงงานอาจจะเหนื่อยอาจจะเยอะอาจจะต้องแบบมีภาระให้ต้องจัดการต้องแก้ไขหรืออาจจะต้อง เคลียร์ขัดทุกสิ่งทุกอย่างเพราะว่ามันสะสมเพิ่มพอกพูนมาตั้งแต่ สิ้นปีมาจนถึงต้นปีก็ต้องแบบ รับมือกับงานล้นมือนิดนึงนะครับแต่เท่าที่ดูคือมันก็ต้นลายไปดีคือหมายถึงว่าอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่มันก็จะค่อยๆสะสางแล้วก็เคลียร์ได้ทุกอย่างก็โอเคกลับมาอยู่ในสถานะปกติอะไรแบบนี้เพราะว่า10ไม้เนี่ยมันเป็นภาระของความรู้สึกที่มีความเหนื่อยหนักหน่อยแต่สุดท้ายอ่ะมันเป็นผลลัพธ์ที่ดี10ไม้หมายถึงความมั่นคงในอนาคตแปลว่าตอนนี้เราจะเหนื่อยแบกภาระแต่ในท้ายที่สุดในช่วงประมาณกลางหรือปลายเดือนเนี่ยจะค่อยๆโอเคขึ้นดูดีขึ้นทำให้การงานของคุณนั้นเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกดีๆเนาะเพราะว่าเราอาจจะต้องแบบมีสิ่งที่ต้องจัดการต้องแก้ไขหลายอย่างคือคิงถือดาบนะครับเราอาจจะต้องทบทวนคิดตัดสินใจทำอะไรเนี่ยก็ควรจะต้องแบบมี การศึกษาการเข้าใจการเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับเพราะว่าคิงถือดาบเป็นผู้ที่แบบก็คือแปลกอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าคิงถือดาบปกติเนี่ยเป็นการรับผิดชอบในการแบบแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างก็จริงแต่มีความฉลาดในตัวด้วยนะครับพูดง่ายๆคือเป็นเหมือนหนอนหนังสืออย่างหนึ่งเลยนะสำหรับไพ่ยิปซีเนี่ยแปลกคือคิงถือดาบมีความรู้มีสติปัญญาในการเอาตัวรอดแล้วก็ฟันฝ่าอุปสรรคไป ให้ถึงผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีและมีความสำเร็จเกิดขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ ชาวราศี ตุลลัคนาตุลอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความคิด mindset ของเรานิดนึงนะมีไพ่น้อยขึ้นมามีไพ่น้อยใจมีไพ่ของการยึดติดนะครับนะเป็นไพ่ของพลังงานลบนิดนึงอ่ะที่เราอาจจะมีปัญหาอาจจะเป็นเพราะดาวศุกร์เนี่ยโคจรกุมกับดาวเสาร์นะครับอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าอารมณ์อย่างที่บอกไปในทางโหราศาสตร์แปลว่าเรือนแห่งการเริ่มต้นเรือนแห่งการใช้เกี่ยวกับพวกอารมณ์ต่างๆแบบนี้มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยมั่นใจกับสิ่งที่เราจะทำหรือเราจะไปเพราะมันมีความรู้สึกแบกภาระในช่วงจังหวะหนึ่งมันอาจจะให้เราเหนื่อยหนักนิดนึงหรืออาจจะมีความรู้สึกเบื่อเซ็งๆหน่ายๆกับปัญหาสิ่งต่างๆที่เข้ามากระทบกับในเรื่องของความรู้สึกของเราแน่นอนดาวประจำตัวเนี่ยเดินไปทับในดาวเสาร์ไงมันทำให้เราเนี่ยค่อนข้างอึดอัดกดดันหรือแบกภาระเหนื่อยท้อกับปัญหาแล้วมองทุกอย่างไม่เห็นทางออกนะครับไพ่ใบนี้คือ8ดาบ8ดาบคือ มืด8ด้านมีความรู้สึกมืด8ด้านไปหมดเลยว่าตกลงจะเอายังไงดีจะทำยังไงต่อกับในเรื่องของสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้เพราะมีความรู้สึกว่าบางครั้งก็ค่อนข้างใช้อารมณ์อยู่ไม่น้อยนะครับเพราะมันมีไพ่ใบนี้คือไพ่ The Tower มา The Tower เนี่ยคือหมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรคอ๋อเข้าใจละอาจจะเป็นเพราะดาวอังคารเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนกัมมะกัมมะเนี่ยหมายถึงเรือนกลางฟ้าแล้วก็เรือนการงานนะครับมันมีดาวอังคารโคจรอยู่ตรงนั้นดาวอังคารเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่ายังไงดีเป็นภพปัตตนินะครับเป็นหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาหรือเพศตรงข้ามโคจรไปอยู่ในเรือนการงานเป็นตำแหน่งนิดแล้วเดินโคจรถอยหลังส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงดาวเสาร์และดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีกุมทำให้เกิดการปะทะนะครับหรือว่าในเรื่องของความเครียดความวิตกความกดดันสิ่งต่างๆนะมันทำให้เรามีความรู้สึกไม่โอเคกันและกันมันเลยทำให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นทำให้ชาวราศี ตุลลัคนาตุลอาจจะมืดแปดด้านไปชั่วขณะหนึ่งเนาะอย่างที่บอกไปแต่เราก็ต้องสู้อดทนใช้เหตุใช้ผลในการปรับและการเปลี่ยนแปลงเพราะว่าคิงถือดาบกับไพ่สเต็งอย่างที่บอกไปแล้วว่าคุณจะสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าสเตงเนี่ยแปลว่าผู้หญิงเนี่ยที่สามารถง้างปากสิงโตได้ด้วย สติปัญญาความคิดของเธอพูดง่ายก็คือหมายถึงว่าใช้ความชำนาญของตัวเองเนี่ยนะครับในการเรียนรู้การพัฒนาเนี่ยสามารถง้างปากเจ้าป่าได้นะครับโดยมือเปล่า เป็นผู้หญิงด้วยนะครับและมีคาถา infinity ตรงนี้คาถา infinity ตรงนี้หมายถึง ความเป็นนิรันดร์หรืออะไรก็ได้ที่มันทำให้เกิดความรู้สึกของการที่จะทำให้ สิ่งเหล่านั้นน่ะ แก้ไขและปรับและเปลี่ยนแปลงได้ปัญหาอุปสรรคมันใหญ่กว่าตัวเราแต่เราแก้ได้เราผ่านได้และมีคิงถือดาบคือมันทำให้เรามีการสะสางการเคลียร์ปัญหาสิ่งต่างๆแล้วจบลงไปเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเป็นไปในทิศทางที่ดีแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราแก้ไขปัญหาด้วยการที่เราต้องไม่นอยแล้วก็ไม่คาดหวังจนเกินไปไม่เสียใจกับสิ่งที่เป็นมากจนเกินไปถ้าเราแบกภาระเราเหนื่อยกับปัญหาเราท้อเราก็พักก่อนนะครับแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างที่บอกว่ามันมีไพ่ The World มาคือการเปลี่ยนผ่านหรือการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์เพื่อให้เราเนี่ยนะครับไปอยู่ในสภาวะความรู้สึกและแวดล้อมในสิ่งที่ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับเพราะตอนนี้ดาว ศุกร์เนี่ยกำลังโคจรกุมกันเนี่ยมันก็ทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ค่อยโอเคแหละดังนั้นเนี่ยค่อยเป็นค่อยไปนะครับ การงานเนี่ยอาจจะมีการแบกภาระหรือความรู้สึกเหนื่อยสะสางงานเก่าๆนะครับแบบนั้นเนาะก็อาจจะค่อยๆดีขึ้นทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของคุณขึ้นเป็นไพ่1เหรียญนะครับแล้วก็ไพ่2เหรียญ เอาข่าวดีก่อน ข่าวดีเนี่ยชาวราศีตุลลัคนาตุลเนี่ยการงานจะเหนื่อยแบกภาระหน่อยเนาะแต่จะค่อยๆดีขึ้นแต่การเงินไม่ต้องรอดีเลยนะครับการเงินได้1เหรียญ1เหรียญเนี่ยหมายถึงโอกาสหมายถึงความสำเร็จหมายถึงการเงินที่ได้ค่อนข้างแบบ ใหญ่โตอยู่นะยิ่งใหญ่อยู่นะกับในเรื่องของความรู้สึกและความสำเร็จเกิดขึ้นได้เนี่ยจากไพ่1เหรียญเนี่ย1เหรียญคือ9 9 เหรียญ 9.5 หรือเกือบ 10 เหรียญเนี่ยประมาณนี้อู้ฟู่พอสมควรนะครับมีความมั่นคงที่ดีและมีกงล้อแห่งโชคชะตาแสดงว่าตัวคุณเองมีโอกาสที่จะมีลาภลอยมีโอกาสจะมีความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของการเงินที่หมุนเงินได้สภาพคล่องที่ค่อนข้างดีนะครับได้การเงินแบบเป็นกอบเป็นกำได้การเงินแบบมั่นคงมากมายการเงินถือว่าดีเด่นแล้วก็ปังมากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลและก็ลัคนาตุลดังนั้นเนี่ยพยายามทำให้ทุกอย่างมันโอเคที่สุดแล้วเราจะได้รับผลประโยชน์ได้รับการเงินได้รับการ ตอบแทนค่าตอบแทนเนี่ยดีมากแบบนี้เป็นต้นนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะและนิมิตหมายที่ดีแต่มันมีไพ่2เหรียญมานิดนึงบางคนอาจจะต้องประคองในเรื่องการเงินไปก่อนแล้วการเงินจะค่อยๆฟื้นกลับมาดีขึ้นนะครับ พยายาม balance ในเรื่องของรายรับรายจ่ายให้ดีสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุล Two of Pentacles นะครับมันแปลว่าการเงินยังถือว่าหมุนเงินได้ดีแต่ก็ต้องจัดสรรหรือว่าพยายาม balance สมดุลให้ทุกอย่างมันไม่มากไปหรือไม่น้อยไปเราจะได้แบบ สบายตัวนะครับประมาณนั้นไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินไม่ต้องมามีปัญหามีประเด็นกับในเรื่องของการเงินหรือเงินช็อตมือขาดมือแบบเนี้ยไม่มีนะครับยังไม่ใช่แต่ว่ามันมีเงินหมุนเงินได้ดีและมีโชคลาภด้วยมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีในระยะ long term หรือในระยะยาวแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะไม่ได้ตรงทุกบุคคลหรืออาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้หรือดวงของคุณคนเดียวนะครับแนะนำว่าดูดวงส่วนตัวน่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ